สวัสดีครับ ผมนายเพทาย คำพิมแสงครับ
ผมนายทวิพัฒน์เปี่ยมสุขครับ
ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนก พิมพ์บุตรค่ะ ดิฉันนางสาวภัสรา โยธีค่ะ
ดิฉันนางสาวชลธิชา สร้อยสายอุบลค่ะ
ผมนายวีรวุฒิ มีวิมลครับ
ประวัติความเป็นมาครับ สถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าครับ สถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าครับถูกก่อตั้งโดยการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยและกรมขนส่งทางบกครับ สถานีนี้เป็นสถานีการขนส่งครับ แล้วก็กระจายสินค้าภายในกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียงครับ เช่น สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานีครับ ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าครับ เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานครครับผม สถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าครับ ใช้ ถูกก่อตั้งในปี 1991 ครับ ระยะเวลาในการก่อสร้างครับโดยประมาณ 2 ปี ข้อมูลเชิงสถิติครับ พื้นที่โดยรวมครับประมาณ 30,000 ตารางเมตร ปริมาณการขนส่งครับ 500 ตันต่อวัน จำนวนเส้นทางการขนส่งครับ มีเส้นทางเชื่อมกันมากกว่า 10 เส้นทาง 10 เส้นทางจังหวัดในภูมิภาค ประเภทสินค้าครับ อาหารสด เครื่องใช้ไฟฟ้า วัสดุก่อสร้างครับ จำนวนผู้ใช้บริการครับ มีผู้ใช้บริการมากกว่า 2 ล้านรายต่อวันครับ
ที่มาและความสำคัญครับ ความจำเป็นในการขนส่งสินค้า การเติบโตทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยในช่วงทศวรรษ 1990 เป็นการเพิ่มการขนส่งสินค้าภายในประเทศเพิ่มขึ้นครับ 2. การสนับสนุนจากภาครัฐ ภาครัฐมีเห็นความสำคัญในการขนส่ง การสร้างพื้นฐาน ด้าน การขนส่งเพื่อตอบสนองการค้า เช่น การขนส่งทางบกและทางน้ำ 3. สถานการณ์การขนส่งก่อนการก่อตั้ง ก่อนมีสถานีขนส่งร่มเกล้า การขนส่งในกรุงเทพมักเกิดปัญหาในการขนส่ง มีความแออัดและ ปัญหาความการกระจายสินค้า ที่ไม่มีประสิทธิภาพทำให้เกิดความเสียหายสินค้าในการขนส่งครับ 4. การพัฒนาโลจิสติกส์การก่อตั้งสถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาโลจิสติกส์ ซึ่ง โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพ การลดต้นทุนลงประมาณ 15-20%ครับ ข้อมูลเชิงสถิติ จำนวนผู้ประกอบการมีธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีบริการ 200 รายต่อวันครับ ปริมาณการขนส่ง มีปริมาณเพิ่มขึ้น 500 ตันต่อวัน ซึ่งคิด จาก 300 ตันต่อวันของ ปีในการก่อตั้งครับ จำนวนรถบรรทุกในการใช้บริการประมาณ 100 คันต่อวัน แล้วก็เส้นทางการเชื่อมต่อมีการเชื่อมต่อมากกว่า 10 จังหวัดในภูมิภาค ซึ่งทำให้สามารถขนส่งปลายทาง ได้เร็วขึ้นครับ บริการขนส่งสินค้าร่มเกล้า สถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้ามีความหลากหลาย เพื่อความต้องการของผู้ประกอบการและธุรกิจต่างๆ ดังนี้ 1. บริการขนส่ง การขนส่งทางบก มีรถบรรทุกในการขนส่งระหว่างกรุงเทพและต่างจังหวัดครับ และการขนส่งทางน้ำรองรับการขนส่งสินค้าสำหรับที่ต้องการขนส่งทางน้ำ บริการจัดเก็บสินค้า คลังสินค้าระยะสั้นระยะยาวมีพื้นที่จัดเก็บสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการพื้นที่จัดเก็บรักษาสินค้า 3. บริการจัดเรียงสินค้า การแพ็คสินค้า บริการบรรจุภัณฑ์และจัดเรียงสินค้าเพื่อความสะดวกในการขนส่ง
สี่บริการด้านโลจิสติกส์นะคะ มีการให้คำปรึกษาและวางแผนด้านการขนส่งอย่างมีประสิทธิภาพ และมีระบบการติดตามสถานะการขนส่งผ่านเทคโนโลยีค่ะ 5 บริการประกันภัยสินค้า มีการบริการประกันภัยสำหรับสินค้าที่ขนส่งเพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะ 6 บริการตรวจสอบควบคุมคุณภาพ มีการตรวจสอบควบคุมคุณภาพ ตั้งแต่ก่อนและหลังการขนส่งค่ะ 7 บริการช่วยเหลือด้านเอกสาร บริการช่วยเหลือในการจัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าค่ะ อัตราค่าบริการนะคะ 1. ค่าขนส่งภายในกรุงเทพประมาณ 1,500 ถึง 3,100 ถึง 3,000 บาทต่อเที่ยว ขึ้นอยู่กับประเภท ขึ้นอยู่กับระยะทางและประเภทของรถบรรทุกค่ะ ขนส่งไปจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท ต่อเที่ยวขึ้นอยู่กับระยะทางค่ะ 2. ค่าจัดเก็บสินค้าประมาณ 20-50 บาทต่อตารางเมตรต่อวัน ขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าค่ะ 3. ค่าบริการแพ็คและจัดเรียงสินค้าประมาณ 50-200 บาท ต่อหน่วยขึ้นอยู่กับความซับซ้อนในการแพ็คสินค้าค่ะ 4. ค่าประกันสินค้าประมาณ 0.5% ถึง 2% ของมูลค่าสินค้าขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าและความเสี่ยงของสินค้า 5. บริการโลจิสติกส์ประมาณ 500 ถึง 2,000 บาท ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของการวางแผนค่ะ
ค่ะรายละเอียดของลูกค้านะคะ ประเภทที่ลูกค้าใช้บริการ 1. ธุรกิจขนาดเล็กและกลาง ประมาณ 100-150 รายค่ะ ตัวอย่างเช่น ร้านค้าออนไลน์ และผู้ผลิตสินค้าท้องถิ่น ประเภทสินค้า ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค และของฝากค่ะ 2. บริษัทขนาดใหญ่ประมาณ 20-30 ราย ตัวอย่าง ผู้ผลิตอาหารและเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเภทสินค้าสินค้าอุตสาหกรรมและอาหารแปรรูปค่ะ 3. ผู้ส่งออกประมาณ 10-15 ราย ตัวอย่างสินค้า บริษัทส่งออกผลไม้ และสินค้าหัตถกรรม ประเภทสินค้า ผลไม้สดและสินค้าทำมือค่ะ 4. ผู้ประกอบการโลจิสติกส์ประมาณ 5-10 ราย ตัวอย่างบริษัทขนส่งและโลจิสติกส์ประเภทสินค้า สินค้าอุตสาหกรรมและวัสดุก่อสร้างค่ะ ประเภทสินค้าที่ลูกค้าเลือกใช้บริการนะคะ 1. อาหารและเครื่องดื่ม เช่น ผลไม้สด 2. สินค้าอุปโภคบริโภค เช่น เสื้อผ้า 3. สินค้าอุตสาหกรรม เช่น เครื่องจักร 4. สินค้าแฟชั่น เช่น เครื่องประดับ และ 5. สินค้าเกษตร เช่น ผักสดค่ะ คู่แข่งทางตรงและทางอ้อมนะคะ คู่แข่งทางตรง 1. สถานีขนส่งสินค้าบางนา มีบริการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์คล้ายกับร่มเกล้า และตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีขนส่งที่หนาแน่น 2. สถานีขนส่งสินค้าภาษีเจริญ มีบริการคล้ายคลึงกันในการขนส่งสินค้าและการเก็บรักษาสินค้า โดยเฉพาะตั้งอยู่ในพื้นที่ตะวันตกของกรุงเทพค่ะ คู่แข่งทางอ้อม 1. บริษัทเอกชน เช่น SCG Logistics ให้บริการการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์แบบครบวงจร มีเครือข่ายที่กว้างขวางและเทคโนโลยีทันสมัยค่ะ 2. แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เช่น Grab Express มีบริการสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งตอบสนองต่อการขนส่งสินค้าในระยะสั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ
วิเคราะห์กระบวนการทางธุรกิจนะครับ 1. รับสินค้า 2. จัดเก็บสินค้า 3. การประมวลคำสั่งขนส่ง 4. การขนส่ง 5. การส่งมอบสินค้า 6. การจัดการข้อร้องเรียน
ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ SWOT นะคะ ข้อ 1 ทำเลที่ตั้งค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่สะดวกเข้าถึงง่ายต่อการเชื่อมต่อเส้นทางหลัก บริการที่หลากหลาย บริการขนส่งที่หลากหลายรูปแบบ เช่นทางบกและทางน้ำค่ะ ทีมงานมืออาชีพ มีพนักงานที่มีความรู้และประสบการณ์ด้านการขนส่ง ระบบติดตามสินค้า ระบบติดตามสาธารณะขนส่งที่ทันสมัย 2 จุดอ่อน การแข่งขันมีสถานีขนส่งอื่น ๆ ที่มีความคล้ายคลึงกัน ขีดจำกัดด้านพื้นที่ พื้นที่จัดเก็บสินค้าอาจมีจำกัดในบางเวลา ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการค่อนข้างสูงค่ะ โอกาสการเติบโตของอีคอมเมิร์ซ ความต้องการบริการขนส่งที่เพิ่มขึ้นจากการเติบโตของตลาดออนไลน์ ขยายบริการ สามารถขยายบริการไปยังพื้นที่ใหม่ ๆ หรือบริการที่เกี่ยวข้อง เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการค่ะ 4 อุปสรรค การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ กฎระเบียบใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งอาจส่งผลกระทบค่ะ สถานการณ์เศรษฐกิจ ภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนลดความต้องการในการขนส่ง ภัยพิบัติ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอาจทำให้ขนส่งหยุดารณัก ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบวิเคราะห์ SWOT นะคะ สถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าคู่แข่งที่ 1 สถานีขนส่งสินค้าบางนา คู่แข่งที่ 2 สถานีขนส่งสินค้าสนามบิน สถานีขนส่งสินค้าร่มเกล้าจุดแข็งทำเลที่ตั้งสะดวกบริการหลากหลายทีมงานมีประสบการณ์ จุดอ่อนการแข่งขันค่อนข้างสูง ขีดจำกัดด้านพื้นที่
พอแล้วค่ะหมดเวลา